สวัสดีครับวันนี้เรามาเที่ยว ที่กุ๊บกั๊บนะครับ นี่คืออุปกรณ์ของเรา เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน มาชิกันนะครับ
ไม่ไปไม่ไป
มีเด็กๆด้วย นะครับรถของเรา
มาตัวเล็กสุดเข้าไปก่อนเลย
แล้วของที่กันนะครับ
อดิฟนี่บ๊ายบายกันเร็วบ๊ายบาย ไม่ฉี่
บ๊ายบาย
เออไปเดี๋ยวไปลูก เดี๋ยวก่อน ไปเลยเออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
บ๊ายบาย
เดี๋ยวก่อน ล่วงลูก
ก็เต็มเลย มาแล้วมาถึง
ไม่น่ามาลำบาก
เรากำลังเดินขึ้นภูเขานะครับ
น่ารักขนาดนั้นให้มอง
ทางสุดยอดมากครับอันนี้การเล่นต้นแล้ว
ใช่ใช่
บรรยากาศสุดยอดแล้วครับ
ใช่ ตอนนี้เรากำลังไปตะลุยนะครับ ตะลุย
แล้วเด็กๆมาไงวะน่ะ
ทางครับผม
ไอ้น้องไม่ต้องหัวน้ำถึงแล้ว
ทางสุดยอด
นี่เพิ่ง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 จะเริ่มต้นเองนะ
นี่เรามาในช่วงหน้าฝนนะครับบรรยากาศก็จะเขียวชอุ่มมากเลยนะฮะ
ใช่ครับ วันนี้เรามาม่อนแจ่ม
ไม่ใช่ม่อนลาหูครับ
ม่อนลาหู
ที่ครับพี่ที่วัด
ตำบลช้างยิ้มอำเภอช้าง
เฮ้ยเฮ้ย
ทางไอ้นี่มากนี้
ทางนิ่มลาดยางดี
นี่ ม่อนลาหูสองพัน
ทางลาดยางดีมีเซเว่นข้างบน
ทางลาดยางมีเซเว่นมีท็อปมีมีท็อปอยู่ข้างบน
มีครบหมด
ทางมีซีเจ
โอ้ซีเจ
มีที่ทางลาดยางดีมาก
จับไม่ดีนะหล่นได้เลยครับ
นี่จับมาแล้วนี่
นี่เออนี่ทาง
ดีมีเซเว่น
โอ้ย โอ้ย โอ้โห
นะจุดาวดิทางดีมีเซเว่นซีเจข้างบนมี เกียร์โฟนี่ไม่ต้องใช้
นี่เรามา
เข้าแล้ว
โอ้ยดินแดงดินแดงแดงจ๋าเลยเหรอ
ไม่ดีนี่มันเป็นทางชันขึ้น
เออบอกเด็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเด็ก
กันดีนะ
ให้เด็กอยู่
สวัสดีครับผมกำลังถึงทางขึ้น น่าจะใกล้ถึงแล้วครับผมมีรถสวนลงมา
เนี่ยบ้านที่เราจองไว้
เฮ้ย เฮ้ยคลาสสิกกันเลยอ่ะ
คลาสสิกป่ะ
แม่
คลาสสิกเกิน
แล้ว
เราข้างบนเนี่ย
โอ้ยหมู่บ้าน ห้วยกุ๊บกั๊บนะครับผมแต่ว่าข้างบนก็มีเออข้างบนก็จะมี
ห้องน้ำของเรานะครับดูห้องน้ำนี่ห้องน้ำ
ห้องน้ำอ๋อเนี่ยห้องน้ำเหรอ โอ้โห
เห็นมากเลยห้องน้ำโอ้โห
ที่บอกว่าว่าเรา
ของเราอยู่บนนู่น
ข้างบนอีกแล้วอ่ะ
โอ้โหไม่ใช่แล้วว่าโอ้โหน่าแข่งกูโดนเมื่อกี้โดนไปปึ๊กนึงโอ้โหจุกเลย
จะเปาไงดูนี่ดูทาง จับไว้จับลุงแน่น
ยังเลยยังยัง พี่ดิวมันบอกเรามาผจญภัยของจริงว่ะ มันเกิดแบบจริงว่าไปผจญภัย
เดี๋ยวก่อนถามกันเลย
อะไรนะ
ก่อนลุงไว้ก่อน
เออไม่มีอะไรหรอก จะไปเที่ยวไหม
ไปเที่ยว
อันนี้เขาร้องร้องตลอดทางเลยนะ กับข้าวผัดพริกไก่รวมกันไปหมดแล้วมึง
ไม่แน่เว้ยดูทางครับ อันนี้ยัง
อย่าทำนะทางอ่ะเขาเป็นแบบนี้แหละ
ต่อไปจะเป็นใครฟัง
ดูเอา
เป็นหมากมีไงไหมมึงถามเขาดิ
เออ
หน้าทางทาง
โอ้โห
ขึ้นนี่เหรอมึงรีบ
อ่านั่นขึ้นนี่แหละ ยิ่งมีขึ้นซ้าย
โอ้ยขึ้นซ้ายนี่นะ
ใช่
โอ้ย เดี๋ยวล้มมาทับกูนะ
เขายังผ่านมาได้เราผ่านไปได้
แม่ดีนะนอนสองคืน
ใช่ป่ะ ครับอะไรอุ้ยเธอบ้างนี่ครับพี่คนขับเรานะครับ
พี่เดี๋ยวเก็บของแป๊บ
ครับผมถึงแล้ว
ขับมากี่ปีแล้ว
ถึงแล้วครับผมหมู่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บ ม่อนลาหู นี่ครับโดยบางเล็กนะฮะ
ขาสั่นเลย
นี่อย่างนี้
กินติมไหม
เดี๋ยวบรรยากาศ ครับลี่
ไปรอแม่ไป แม่ถอดรองเท้าลูก มาถอดรองเท้าก่อนลูก
งามไหม
บ้าบ้าอะไรนู่น บ้าอะไรนู่น
ไม่รู้
เนี่ยเอารองเท้ามา
ครับตอนนี้
เพราะว่าคุณหนีบลูกมึงมาทั้งทาง
เดี๋ยว
โอ้ยเล็กมึงไม่ได้มากูเหรอเมื่อกี้ ทำไมมึงไม่ได้ไหวจังวะ
สาวน้อยได้เก่งกันเลยค่ะ
ก้อยพิการแล้วเหรอ
ไม่ร้องด้วย
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
เรานอนห้องไหน
นี่อย่างนี้
เรานอนห้องไหน
ฮะ
ครับจ้ะแค่แท้
อาหารพื้นบ้านที่เขามาให้นะครับมื้อแรกของวันนี้ เป็นแกงแบบว่าพื้นบ้านในวันนี้นะครับ มีไก่ด้วย นี่ก็เหมือนกันเลยครับ
มาดูดิ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเที่ยวเชียงใหม่เหรอคะ ฮะทำกับข้าวอะไรคะเนี่ย ข้าวอะไรคะ แอมแก้มอมอะไรอยู่คะ ทำก่อนเลยครับ ยูทูบเลยครับโอ้โหนี่เชฟเรานะครับผม นี่ไข่ตุ๋นแล้วนะ โอเคนี่ นี่เชฟของเราวันนี้ ตอนนี้ครับเนื้อกระทะเราก็มาแล้วนะครับ มาตั้งเตาเลยครับบัง มา
อันนี้ตั้งเตาครับอันนั้นตั้งวง
อืม ถ่ายทางนู้นไม่ได้หรอ เดี๋ยวลง ยูทูบ ไปบัง
ถามแล้วขาย
เมนูกระทะบนกุบกับนะครับ อันหนึ่ง เจอบรรยากาศตอนเช้านะครับ เตรียมตัวกลับแล้วนะครับ บ๊ายบายห้วยกุ๊บกั๊บ เจอกันม่อนแจ่ม อี พี สองนะฮะ
มาเดี๋ยวคุณจับไว้ก่อนเอา อุ้ยไม่เอา เอาเล็กยังยืนได้ อุ้ยมาไม้มันกระดก แค่ข้างเดียวไม้มันกระดกพอ
เดินกันเลยขึ้นมาแล้วนะครับ